ลองนึกภาพสิครับทุกคน คุณกำลังยืนรอที่สนามบินสุวรรณภูมิ กำลังจะบินไปต่างประเทศ แต่จู่ๆ หน้าจอแสดงเที่ยวบินทั้งหมดดับวูบ ระบบเช็คอินล่มสนิท พนักงานต้องหันมาใช้กระดาษกับปากกาแบบสมัยก่อน ฟังดูวุ่นวายใช่ไหมล่ะ เอ๊ะแต่เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดแค่ในหนังนะครับ มันเพิ่งเกิดขึ้นจริง ๆ เมื่อเช้านี้เองที่สนามบินใหญ่ ๆ ในยุโรปหลายแห่ง ผู้โดยสารติดค้างเป็นพันๆคน เที่ยวบิน delay ยาวเหยียด ผมเห็นแล้วยังอดใจหายไม่ได้เลยว่า ถ้าเรื่องแบบนี้ลามมาถึงบ้านเรา เราจะรับมือยังไงกัน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมบัฟฟี่ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buffy News เรื่องเล่าสามัญแบบเพื่อน เล่าให้เพื่อนฟัง วันนี้ผมมีเรื่องใหญ่จากต่างแดนมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบ แต่เล่าแบบสบายๆนะครับ เหมือนนั่งคุยกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างบ้าน ไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าใจยาก เพราะผมจะค่อยๆถอดรื้อให้ดูทีละชิ้น ว่าไงล่ะ ใครพร้อมฟังเรื่องการโจมตีไซเบอร์ ที่ทำให้ท่าอากาศยานยุโรปปั่นป่วนทั้งแผ่นดินใหญ่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องน่าติดตามอีกเพียบ และถ้ามีความเห็นอะไรมาคอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมชอบอ่านนะ เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นคือ การโจมตีไซเบอร์ ที่พุ่งเป้าไปยังระบบเช็คอิน และขึ้นเครื่องบินของสนามบินหลักๆ ในยุโรปหลายแห่งครับ เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี้เอง สนามบินที่ได้รับผลกระทบหลักๆ ได้แก่ Heathrow ในลอนดอน Brussels Airport ในเบลเยียม และเบอร์ลินแบรนเดนเบิร์กในเยอรมนี ระบบล่มทำให้ต้องหันมาใช้กระบวนการแบบ manual ทั้งหมด ผลคือเที่ยวบิน delay และยกเลิกเพียบ ผู้โดยสารต้องรอคิวยาวเหยียด บางคนติดค้างข้ามวันเลยทีเดียว ฟังดูเหมือนฉากจากหนังแอคชั่นที่พระเอกต้องวิ่งหนีแฮกเกอร์ใช่ไหม แต่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด เพราะการโจมตีครั้งนี้มาจากบริษัทผู้ให้บริการชื่อ Collins Aerospace ซึ่งเป็นผู้ผลิตระบบเช็คอินให้สายการบินทั่วโลก รวมถึงบางสายในเอเชียด้วยนะครับ ถ้าเกิดลามมาถึงเรา คนไทยที่ชอบเดินทางไปยุโรปหรือต่อเครื่องที่นั่น คงเซ็งกันยกใหญ่ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้น ผมขอเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะครับ ลองคิดว่า สนามบินเหมือนกับตลาดสดที่บ้านเราเลย ระบบเช็คอินก็คือแผงขายของ ถ้าแผงล่มเพราะไฟดับหรืออะไรสักอย่าง คนขายต้องหันมาจดมือ เรียกชื่อทีละคน มันช้าและวุ่นวายแน่นอนใช่ไหม ยิ่งตลาดใหญ่เท่าฮีทโรซึ่งมีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละกว่า สองแสน คน ยิ่งวุ่นเข้าไปใหญ่ Brussels Airport บอกเลยว่าต้องใช้กระบวนการ manual ทั้งหมดทำให้เที่ยวบินออกช้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง บางเที่ยวถูกยกเลิกไปเลย ผมคิดถึงลุงป้าที่ตลาดสดแถวบ้าน ถ้าแผงขายของล่มแบบนี้คงบ่นกันอุตลุด แต่ที่นี่ไม่ใช่แค่บ่น ผู้โดยสารหลายคนโพสต์ในโซเชียลว่า ติดค้างจนพลาดประชุมงานสำคัญ หรือแม้แต่พลาดเที่ยวบินเชื่อมต่อไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พูดถึงผลกระทบ เรื่องนี้ไม่ได้หยุดแค่delay เที่ยวบินนะครับ มันกระทบเศรษฐกิจด้วย เพราะยุโรปเป็น hub การบินใหญ่ของโลก การค้าขาย การท่องเที่ยว ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด ลองคิดดูสิครับ ถ้าเครื่องบินล่าช้า สินค้าส่งออกจากไทย อย่างผลไม้สด หรือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องส่งไปยุโรป ก็อาจเน่าหรือล่าช้าได้ ผมเคยเห็นข่าวเก่าว่าเหตุการณ์แบบนี้ทำให้บริษัทสายการบินสูญเสียเงินวันละหลายล้านยูโร สำหรับกลุ่มลุงป้าที่ทำการเกษตร ถ้าส่งออกล่าช้าแบบนี้ ราคาผลิตภัณฑ์อาจตกต่ำได้นะครับ ลุงป้าคงรู้ดีว่าการรอคอยมันทรมานขนาดไหน เหมือนรอฝนตกในฤดูแล้งนั่นแหละ มาดูกันว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นยังไง ตามรายงานเบื้องต้น มันเป็นการโจมตีแบบ Targeted Attack ที่พุ่งเป้าไปยังผู้ให้บริการระบบอย่าง Collins Aerospace ซึ่งเป็นบริษัทอเมริกัน แต่ให้บริการทั่วโลก ยังไม่รู้แน่ชัดว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบางประเทศ หรือพวกอาชญากรไซเบอร์ที่หวังเรียกค่าไถ่ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม ผมขอเปรียบเทียบแบบขำๆนะ มันเหมือนกับโจรที่บุกเข้าร้านขายข้าวโพด แล้วไม่ขโมยข้าวโพด แต่ไปปิดสวิตช์ไฟทั้งร้านซะทำให้ขายของไม่ได้ทั้งวัน แต่จริง ๆ แล้วมันร้ายแรงกว่านั้นมาก เพราะโครงสร้างพื้นฐานอย่างสนามบิน เป็นหัวใจของการคมนาคม ถ้าล่มบ่อยๆ โลกทั้งใบอาจชะงักได้ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ การโจมตีไซเบอร์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับ ย้อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการโจมตีสนามบินหลายแห่งในยุโรปและอเมริกา โดยกลุ่มแฮกเกอร์ที่ใช้แรนซัมแวร์ล็อกระบบแล้วเรียกเงิน หรืออย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานน้ำประปา และโรงไฟฟ้าทำให้เกิดความโกลาหลหลาย ๆ เมือง ผมเห็นแล้วยังอดคิดไม่ได้ว่า โลกเรากำลังเข้าสู่ยุคที่สงครามไม่ได้ใช้ปืนอย่างเดียว แต่ใช้คีย์บอร์ดแทน ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่า ถ้าเราไม่เตรียมตัวดีๆ บ้านเราอาจเจอแบบนี้ได้ง่าย ๆ มาดูมุมมองจากโซเชียลกันบ้างนะครับ ผมเช็คดูใน X แล้วเห็นท่านหนึ่งโพสต์ว่าระบบไซเบอร์ในยุโรปยังไม่แข็งแกร่งพอ โดยเฉพาะในภาคส่วนสำคัญอย่างพลังงานและการแพทย์ที่ยังไม่ปฏิบัติตามกฎหมายใหม่ของ อี ยู ครบทั้งหมด ท่านถัดไปโพสต์ถึงวิธีการบุกเข้าระบบ โดยใช้ Social Engineering หลอกพนักงานให้เปิดทางเข้า เหมือนหลอกเด็กให้เปิดประตูบ้านให้โจร อีกท่านบอกว่าการโจมตีแบบ DDoS กำลังเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในอิตาลีที่ถูกโจมตีระบบขนส่งสาธารณะ และโรงงานผลิตเครื่องบิน และท่านสุดท้ายที่ผมเห็น โพสต์เตือนถึงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานในยูเครนที่คล้ายกันทำให้ไฟฟ้าดับ และโทรคมนาคมล่ม เห็นไหมครับว่าคนในโซเชียลกำลังกังวลกันขนาดไหน มันทำให้ผมคิดถึงเทศกาลสงกรานต์บ้านเรา ถ้าถูกโจมตีไซเบอร์ตอนนั้น การจราจรคงวุ่นยิ่งกว่าเดิมอีก สำหรับกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ที่เล่นโซเชียลมีเดียเก่งๆ เรื่องนี้คงทำให้คิดถึงความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวใช่ไหม เพราะแฮกเกอร์พวกนี้ไม่ได้แค่ป่วนระบบ แต่บางครั้งขโมยข้อมูลผู้โดยสารไปด้วย ถ้าเราใช้แอปจองตั๋วบินบ่อยๆ ต้องระวังให้ดีนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านบ่อยๆ เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังเล่นน้ำสงกรานต์นั่นแหละ และสำหรับคนรุ่นกลางที่ทำงานหนัก เรื่องนี้กระทบการเดินทางธุรกิจได้เลย ถ้าประชุมออนไลน์ไม่ได้ ก็ต้องบินไป แต่ถ้าสนามบินล่มแบบนี้คงเสียโอกาสมหาศาล ก่อนจะไปต่อผมขอถามทุกคนหน่อยสิ ถ้าเจอเที่ยวบิน delay เพราะ cyber attack แบบนี้ คุณจะทำยังไง บางคนอาจนั่งเล่นเกมรอ บางคนอาจหาอาหารกิน ผมเองคงหาวิธีเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังแก้เซ็ง แต่จริง ๆ แล้วมันทำให้เห็นว่าการป้องกันไซเบอร์สำคัญขนาดไหน ตามรายงานจากผู้เชี่ยวชาญระดับท้องถิ่นอย่างหน่วยงานไซเบอร์ของอังกฤษและเบลเยียม พวกเขากำลังเร่งสอบสวนและฟื้นฟูระบบ ขยับขึ้นไประดับภูมิภาค มีองค์กรอย่าง ENISA ในยุโรปที่ช่วยประสานงาน และระดับโลกอย่าง ยู เอ็น และ Interpol ที่ติดตามกลุ่มแฮกเกอร์ข้ามชาติ มันเหมือนสร้างกำแพงหลายชั้น เหมือนบ้านเราที่มีรั้วบ้าน รั้วหมู่บ้าน แล้วยังมีตำรวจอีกที แต่ที่น่ากังวลคืออนาคตครับ ตามการคาดการณ์จาก World Economic Forum ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ การโจมตีไซเบอร์จะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์จากปีก่อน โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอย่างสนามบินและโรงพยาบาล ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าปี สองพันยี่สิบหก แฮกเกอร์จะใช้ เอ ไอ มาช่วยโจมตีแบบปรับตัวได้เองทำให้ป้องกันยากขึ้น ผมขอเปรียบเทียบจากกีฬาเลยนะ มันเหมือนนักฟุตบอลที่ใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์จุดอ่อนคู่ต่อสู้ แล้วโจมตีแบบไม่ให้ตั้งตัว ถ้าเราไม่ฝึกทีมให้ดี อาจแพ้ยับได้ สำหรับคนไทยเราควรสนับสนุนนวัตกรรมท้องถิ่น อย่างระบบไซเบอร์จากบริษัทไทย ที่กำลังพัฒนาเพื่อป้องกันโครงสร้างพื้นฐานของเราเอง มาสรุปกันหน่อยครับ จุดแข็งของสถานการณ์นี้คือ หน่วยงานตอบสนองเร็วทำให้ความเสียหายไม่ลุกลามมาก จุดอ่อนคือระบบยังเปราะบางต่อการโจมตีจากภายนอก โอกาสคือเราสามารถเรียนรู้เพื่ออัปเกรดความปลอดภัย และภัยคุกคามคือแฮกเกอร์ที่ฉลาดขึ้นทุกวัน ทุกคนคิดว่าอนาคตเราจะรอดจากเรื่องแบบนี้ยังไง ผมว่าเริ่มจากตัวเราเอง ระวังข้อมูลส่วนตัว และสนับสนุนกฎหมายไซเบอร์ในบ้านเรา สุดท้ายนี้ผมขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวหน่อยนะครับ จากตอนที่ผมเคยทำงานแรกที่ร้านขายข้าวโพด แถวตลาดสด วันหนึ่งระบบเครื่องคิดเงินล่ม เพราะไฟกระชากทำให้ต้องจดมือทั้งวัน มันเหนื่อย แต่สอนให้รู้ว่าต้องมีแผนสำรองเสมอ เหมือนกับข่าวนี้เลย ถ้าเราเตรียมตัวดี เรื่องร้ายๆ ก็กลายเป็นบทเรียนได้ เอาล่ะ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนฟัง และมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ว่า คุณเคยเจอระบบล่มแบบไหนบ้าง สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าที่ผมจะนำเรื่องน่าสนใจมาเล่าแบบไม่ให้พลาด